พร้อมยังครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยว นี่เราจะเตรียมตัวขึ้น ภูอย่างไรนะ ชื่อภูเลยนะ
ภูค้อครับ
ขึ้นภูค้อครับ วันนี้สมาชิกมา
เสียเลย
พร้อมแล้วครับ ต้องนั่งยังไงวะนั่งอย่างนี้เหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ มาแล้ว โอ้
ลางานผมลางานถูกวันพอดี
ลางานถูกวันพอดี เขาเรียกว่าจังหวะไง
จังหวะ
มันจะได้มากันเลยเห็นไหม
เขาบังคับลาด้วยนะ
มีบังคับลาด้วย
บังคับลา2 วันนะ
เอ้าทำไมบังคับให้ใช้วันหยุด
ใช่ครับ มันหยุดมันจะไม่หมด
มีบังคับลาด้วย
มีหลายแล้วที
อย่าฝ่าตกอย่าฝ่าตก ดูวิวครับดูวิวดูวิว สวนแก้วมังกร เดี๋ยวต้องให้รางวัลเพิ่มไหมเนี่ย ขอให้เราไม่เสี่ยงตาย เดี๋ยวดูทาง โอ้ ตาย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 พี่น้อง นี่วะ โอ้ย ชีวิต พี่น้อง
รอดมาได้ไงเนี่ย
คนดู
โอ้ตายแล้ว
โคตรชันอ่ะ
โอ้ดีนะไม่เห็นก่อนถ้าเห็นตอนแรกจะเสียวกว่านี้ เพิ่งเห็นตอนขึ้นมาแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
น่าจะหมดสภาพว่า
โอ้ ทาง ไม่หรอกย่านเบียร์เฮีย ย่านกลัวเบียร์ กลัวเบียร์หล่นครับไม่ใช่แล้ว
รักษาสุชีวิต
ครับ ห่วงเบียร์
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เราสองคนจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว ขาแข็งหมดแล้วครับพี่น้องทั้งหลายครับ ไปไปไป ไหวไหวไหว ดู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  ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ดู ล่างไงนั่นน่ะ โอ้ยพรุ่งนี้เดินป่าเด้ออย่าลืมนะเนี่ย ค่อยหมดแรงแล้วเนี่ยพี่น้อง ฮะ อย่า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 ขอร้อง
ย่างได้ปะ
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยตาย โอ้ ดูสภาพ
โอ้สูงมาก
สูงมาก
ทางดีๆเราไม่ไปทางดีๆเราไม่ไป
โอ้ยนอ ตงเอ้ย
ลุยลุยลุย
ตงไอ้ ถึงแล้วทุกคน รอดตายเว้ย โอเคตอนนี้นะครับ รถ BMW นะครับที่เขามารับพวกเรานะครับได้มาจอดนะ ลานจอดรถแล้วนะครับ BMW ครับ
ลูกค้าขาอ่อน
ท่านประธานครับท่านประธานให้ติ๊บ หน่อยครับนี่นะครับอีกตบท้ายครับ
ค่าขับ
ขับเก่งมากครับสุดยอดเลยครับน้องโต้งครับ
สุดยอดขับนิ่มมาก
ขับนิ่มมากครับ
ขับนิ่มกว่าพ่อมาก
ขาแข็งเลยครับ
โอ้โห
เราคิดไปเองไงว่ามันจะอันตรายแต่
โอ
ไม่ขับนิ่มกว่า
น้องบอก
้
พ่อมาก โอ้พ่อเนี่ยเรา
เมาลุงเมาลุง
ใส่ทะลักเนี่ยแล้วขับ ใช้เขาต้อง
เดี๋ยวเรา
ใส่ทะลัก ใส่มีเท่าไหร่
จะ ลำเลียงของนะครับทุกคนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปกางเต็นท์กันนะครับ
โดดลงโดดลง
พบกันตอนเย็นๆนะครับ ทุกคนครับ เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูอันนี้ภายในเต็นท์ของเรา เดี๋ยวให้ดู
ว่า
บรรยากาศการทำอาหารการกินของพวกเรานะครับ
ตอนแรกว่าจะบอกมามีเงินก็จะ
ไปกัน
ว่าไม่งั้นมัน
หน้ามืดไหม
ไม่มีปัญหาหรอกว่าเงิน
มันไม่มีอยู่แล้ว
ใครไม่มีเงิน
ไม่มีทุกคนเนี่ย <laughs> ไม่มีเงินแต่มีความสุขนะครับ
อ้าว
โอ้ยมาทำต้องหอบมาบ้าง
สวัสดีครับหัวหน้าครับ วันนี้หัวหน้าจะมีอะไรพูดไหมครับวันนี้
อ๋อวันนี้เรากับข้าวเรามีหลายอย่างเราห่อมาเยอะแต่ว่าไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราเน้น
เช่น
น้ำเราพกน้ำมาเยอะ
เราเป็นโรคขาดน้ำครับ
ใช่
น้ำเมา
น้ำเปล่าไม่พก
ส่วนเสียคีนะครับเสียคีตามมานะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเขาเรียกว่านะ
ลูกทิพย์ลูกทิพย์เหรอ
เป็นผู้ที่คอย support ในเรื่องของที่เราขาดเราลืม
ไม่เขาบอกว่าเอ้ยมาเที่ยวภูเขาตอนแรกไม่อยากมาครับผมบอกเอ้ยมีเบียร์อยู่สองถาด
อ้าว
โอ้โหรีบวิ่งมาเลย
ใช่
อันนี้แบบ
เขาบอกตอนแรกว่ามีเบียร์ก็จบแล้ว เออคุณไม่ต้องแบบมีภูเขากลางตรงกลางเต็นท์จบ
มีเบียร์ปั๊บมาเลย
มาเลยครับ บอกเถอะว่ามีเบียร์
อันนี้แบบเป็นทริปสนุกสนานเฮฮา โดนแบนเพราะว่ามีเบียร์เนี่ย
เดี๋ยวปิดยี่ห้ออยู่บ้าเหรอ
อันนี้คือแหนม บ้านจันนะครับ
แหนมหมู
แหนมบ้านจัน
แหนมหมูแมคโคร
อันนี้แหนมซี่โครงนะครับ
ซี่โครง นี่โครงก็เหลือแต่โครงแล้วครับ อร่อยอร่อยโอ้ซี่โครงใช้ได้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
คือทริปเนี้ยภูค้อมันยังไม่จบใช่ไหมครับ
ยังครับโอ้ยพรุ่งนี้เราต้องเหลือกับข้าวไว้กินด้วยนะครับพรุ่งนี้เราจะไม่มีอะไรกินแล้วครับ
พรุ่งนี้เช้าเราก็ นี่เราเข้าป่านะครับ
ห้ามเมาแล้วกินเยอะไม่ได้
ทำไว้สุกหมดเลย แล้วพรุ่งนี้ห่อกินเพราะว่าคิดว่าตอนเช้าคงไม่มีแรงมานั่ง <laughs> ทำกับข้าวกันหรอก
ก็เมากันหมดเลย
ไม่ใช่ว่าเฉพาะจะไม่มีแรงทำกับข้าวนะตื่นไหม ลุงนำป่ะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระดูกหมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงไม่เมาเหรอวันเนี้ย เมายัง เมา
เมาอยู่ ไม่เมาไม่ใช่คือ
เมื่อกี้ได้ขวดนึง
ดูหน้าคือเมาแล้ว
เมื่อกี้ได้ขวดนึงใช่ไหม
แล้วลุงบอกว่าไม่น่าถาม
สักป๋องไหมสักป๋องไหม
อยากเมาแล้วก็เมาไม่อยากเมาก็ไม่เมา
อืม
เพิ่งเจอปีนี้
ปีที่แล้วก็ลุงเมาไปรับผมสอนทุ่มเนาะไอ้ผู้หญิงตกรถ
โอ้ โอ้โอ้
ลุงก็ขับรถแรงไง
ลุงสักป๋องไหมครับ เบียร์
ได้
ได้ครับ
ได้นั่น <laughs> บอกแล้ว
ผม นะครับ ครับ
ลุงกับแก้มด้วยนะ
ขอบคุณครับ
Welcome drink
เดี๋ยวครับนี้ครับเชิญครับลุง
Welcome drink ครับ
อันนี้ลุงนำนะครับเจ้าของที่พักนะครับ ชื่อที่พักอะไรนะ
เอาลุงนำรีสอร์ท
ภูขอนายแห้วภูขอในภูขอลุงนำภูขอนายแห้ว
ภูแคะ ลุงนำภูค้อลุงนำครับ
ภูขอ
ไล่ลุงนำไล่ลุงนำ
นั่นแหละ นะ เดี๋ยวผม ไม่เห็นหน้าลุงเลยผมขอ
โอ้
เนี่ยลุงนี่คือลุงนำนะครับติดต่อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของลุงนำไว้ให้นะครับติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ
24 ชั่วโมงถ้าลุงไม่เมา
24 ใจเย็น
ถ้าลุงไม่เมาก่อนนะครับ
เมาก็รับได้
เอาก็รับได้
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนครับ ตอนนี้เวลาตี 5อะไร ตี 5:24 นาที เห็น เมื่อกี้ว่า ตอนนี้หมอกอยู่ตรงหน้าเต็นท์นะครับมองไม่เห็นบ่ เอ๊ะทำไมหมอกมันเยอะอะ เอาไฟส่องกัน อันนี้มันมืด ตี 5:24 นาทีแต่หมอกมันโอ้ยหมอกเต็มเลยอะทุกคน เดี๋ยวให้ดูไฟส่องดูนะครับ เรามีไฟส่องนะครับทุกคน
ฝั่งนี้ยิ่งสวย
ทุกคนดูครับ อันนี้คือ นี่คือทะเลหมอกหมดแล้วครับ แต่ยังไม่เห็น
ต้องฝั่งนี้
โอ้ตายแล้ว เห็นนะนี่คือเต็นท์เรา มันยังไม่เช้าอ่ะ แต่ฝั่งนู้นก็คือทะเลหมอกหมดเลย โอเค เดี๋ยวรอดูแสงมานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า ทะเลหมอกนาแห้วมันจะอลังการงานสร้างขนาดใช่ไหมเสีย
อลังการมาก
แต่อันนี้มันตีห้าไง
เท่าไหร่ไม่รู้ตัวนี้5:30
<laughs> โอเค สวัสดียามเช้าทุกคนครับ วันนี้ที่นาแห้วนะครับ เราอยู่ที่ภูค้อไร่ลุงนำและก็ สิ่งที่อยากให้เห็นตอนนี้นะครับ แต่ก็มันก็ยังมืดอยู่นั่นแหละ แต่ก็อยากให้เห็นเลยเพราะว่า ตื่นเต้นมาก ก็รู้สึกว่าการมานาแห้วครั้งนี้ก็คือเรารู้สึกว่าเรา มันคุ้มค่ามากเลยครับที่เราเดินทางมาไกลขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน นี่ไง ทะเลหมอกนาแห้ว ตอนนี้แสงยังไม่ค่อยมา มันเพิ่งเกือบ6 โมงเช้า สวยไหมทุกคน ข้างล่างก็คือตัวอำเภอนาแห้วนะครับ ที่หมอกที่ทะเลหมอกปิดไว้อยู่ ทั้งหมดเลย นี่เราอยู่ด้านบน อันนี้คือไร่ลุงนำนะครับ โอเค เดี๋ยวแสงมาแล้วจะ เอาภาพมาให้ดู นะ ตอนนี้เวลาน่าจะกี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงแล้วทุกคน ดูหมอก หมอกมันฟุ้งแล้วครับ เราต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าแสงมาแล้วหมอกมันจะทิ้งตัวลงข้างล่างหรือเปล่า แต่ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวทยอยมาดูทะเลหมอกตอนเช้านะครับ เนี่ย ตอนนี้คือเป็น ชนเผ่าของเรานะครับ อันนี้ลูกพี่กับลูกพี่นะครับ <laughs> สวยไหมเนี่ยแค่ location ในการทำไอ้ กางเต็นท์เราก็สวยแล้วอะ
เละมาก
เอาเหรอเละเหรอ
ยังมีหน้ามาถ่ายทำในเต็นท์
ไม่ นี่คือเรานอนตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย นี่ผมหนีไปนอนก่อนเหรอ
มาได้ไงเมาลิ้นพันกันอยู่
จริงเหรอ นี่ผมจัดการตัวเองเก่งขนาดนี้เหรอ
ใช่
แอบไปนอนเหรอ
ระบบอัตโนมัติ
อ๋อ สุดยอดเลยอ่ะ โคตรเก่งเลยอ่ะ
กลางแขน
เราอยู่การทำงานของตากล้องช่างโปรนะครับ ในการถ่ายทะเลหมอกกับพระเอก MV นะครับ
เร็วกางแขนออกเนี่ย
<laughs> โอ้ย มันมาแล้วอ่ะทุกคน มันมาแล้วรอแค่แสงนะครับ แสงยังไม่มา แสงกำลังมาดูสิ สวยมาก เขาเรียกว่าความสุขเล็กน้อยนะครับของการมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาที่นาแห้วนะครับ จากที่เรา ดูทะเลหมอกที่ภูค้อไร่ลุงนำแล้วเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ไปต่อที่เนิน 1408 นะครับ เราจะไปเดินป่ากันนะครับผม